อย่างป้าขายของนี่แม่ค้าก็ต้องตื่นเช้าแล้วค่ะ เราต้องไปตลาดก่อนอันดับแรกตื่นในตี 3เลยค่ะซื้อของกลับมาถึงบ้านก็ประมาณเกือบตี 5นะคะก็ทำเลยเพราะว่าแรงขายของเราเนี่ย จะอยู่ที่6 โมงถึง7 โมงทำทุกอย่างจะตั้งแต่ยกกระติกข้าวเหนียวยกกระติกน้ำแข็งเนี่ยค่ะเข็นรถเลยขนถ้วยชามเยอะๆไปล้างนั่งนั่งล้างจานเนี่ย เยอะค่ะ
นั่งนานก็ปวดเนาะปวดหลัง
ค่ะทั้งหลังทั้งเข่าทั้งเอ็นเพราะว่าเรายืนทั้งยืนทั้งเดินเนี่ยต้องบริการลูกค้านั่งทำตัวเราต้องแบบคือต้องเอาไปเสิร์ฟเพื่อนก็แนะนำว่าลองไปนวดดูไหมเผื่อจะดีขึ้นนะคะก็ลองไป <laughs> ไปนวดไอ้คนที่เป็นหมอนวดเนี่ยเขาก็คงไม่รู้แล้วก็ทำแรงนะคะมันเจ็บค่ะมันเจ็บกว่าเก่าอีกแล้วกลับมาเดินไม่ได้เลยประมาณ2 วันน่ะไม่ได้ขายของเลยค่ะ ทีแรกก็ไม่เชื่อหรอกค่ะว่ามันจะเห็นผลจริงหรือเปล่าเพราะเราไม่เคยใช้อะว่าอาการของเราเนี่ยทำมาทุกวิถีทางก็คือไม่หายพอเพื่อนให้มาใช้ก็อยู่ที่ขวดนึงก็อยู่ที่ประมาณ7 วันพอทาก็ครั้งแรกก็รู้นะคะว่ามัน เย็นค่ะมันเย็นซึมซาบลงเร็วค่ะขวดแรกหมดไปแล้วค่ะพอขวดที่2เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะพอก็เลยเพื่อนบอกว่าต้องใช้ต่อเนื่องนะก็ซื้อมาใช้ต่อเนื่องค่ะจากที่ก่อนนอนเนี่ยจะต้องเอาหมอนมารอง หัวเข่าเนี่ยนะคะมารองหัวเข่าแล้วต้องใช้มือตัวเองมาบีบมานวดเพื่อจะให้มันผ่อนคลายตรงนั้นนะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเลยค่ะเพราะว่า เราใช้ทายะ อยากให้เพื่อนๆที่มีอาการเจ็บลักษณะนี้นะคะอย่างส้นเท้า หัวเข่าหรือหลังเนี่ยค่ะลองซื้อน้ำมันทายะไปใช้ดูค่ะจะรู้สึกได้ตั้งแต่ขวดแรกได้เลยค่ะเราใช้ต่อเนื่องก็จะทำให้อาการดีขึ้นเหมือนแม่ค้าค่ะเราจะสามารถประกอบอาชีพอย่างขายของ เดินเหินยกของหนักก็ถือว่าไม่มีปัญหาค่ะ